เปรตขนเป็นหอกเป็นดาบ คือเปรตที่มีลิ้นยาว โดยที่ปลายลิ้นจะเป็นมีดอันคมกริบ คอยตวัดกลับมาเชือดเนื้อตัวของเปรต และตามรูขุมขนจะมีมีดปลายแหลมแทงขึ้นแทงลง ทะลุตามตัวทำให้ทุกข์ทรมานตลอดเวลา ที่ต้องมารับผลของกรรมเช่นนี้ ก็เพราะในอดีตตอนเป็นมนุษย์ ชอบด่าว่าและเขียนให้ร้ายผู้มีศีลมีธรรม อีกทั้งชักชวนให้ผู้อื่นทำกรรมอันหยาบช้าลามก เช่นเดียวกับตนด้วย